สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมิดี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะครูอ้อนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ปรับ Looks ปลุกความสำเร็จค่ะ เดี๋ยววันนี้คุยเรื่องอะไรดีมินดี้
ค่ะ มินดี้กำลังจะบอกว่าช่วงเนี้ยสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงเยอะ
ใช
คราวเนี้ย่เรากำลังจะข้ามปีละ มินดี้ก็เลยคิดว่าการส่งรอยยิ้มต้อนรับปีใหม่เพื่อให้กำลังใจ ต้อนรับปี 2564 เนี่ย
อืม
ควรจะมี mindset ยังไงดีคะอาจารย์
ก็ไม่ต้องคิดเรื่องอะไรเลยนะ จริงๆเราจะอยู่กับชีวิตเราเนี่ย มันจะอยู่กับการเปลี่ยนแปลงที่มินดี้บอกนะคะ อย่างเช่น สมมติว่าอ้าวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีไปสอน ไม่ใช่อาทิตย์หน้าอีก2-3 วันจะมีไปสอน โทรศัพท์มาบอกว่า
ใช่
อาจารย์ตกลงขอเลื่อนไปก่อนนะครับ หรืออะไรอย่างเงี้ยก็แต่ถ้าเราอะรู้สึกแย่
อืม
คือเราไปอิงกับตรงเนี้ย
อืม
มันก็จะทำให้เราไม่มีความสุข แต่ถ้าเราเปลี่ยนแปลงแล้วดีเหมือนกัน
อ่า
คือเราอย่าไปคิดมากเราได้พัก เดี๋ยวเราจะได้เดี๋ยวจะจัดห้องบางมุมที่เราอยากทำคือชีวิตเรามีหลายอย่างที่เราทำอ่ะ
ค่ะ อืม
มันตรงนี้มันไม่ได้ ก็วางไว้ก่อน
อืม
เดี๋ยวไปทำอย่างอื่น เพราะฉะนั้นวิธี mindset ก็คือ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แต่เรามีอย่างอื่นทำ
หาอย่างอื่นทำ
แล้วเราก็มีอย่างอื่นทำที่ทำแล้วเรารู้สึกว่ามันดี
ค่ะ
แต่ถ้าจิตที่เราไปบอกว่า แย่เนาะไม่ได้เนาะไม่ดีเนาะซวยจริงๆว่ะ
อืม
mindset แบบนี้เอาออกไปเลยค่ะ
คืออย่าเพิ่งโทษเรื่องราวที่เป็นบริบทอยู่รอบๆตัวเรา เพราะมันก็อาจเกิดขึ้นได้
ใช่หรือ ใช่หรือบางทีแบบเงี้ยอันนี้ปีนี้ชงนี่มาแม่
อ่า
ชงเราบอกอ้าวไหนไหนว่าเราก็ชง คือปีหน้าชงอีกเหรอ <laughs> หรืออะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้คิดตรงนั้นเลย แล้วมีคนบอกว่าให้ไปไหว้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปเราก็ถือว่าเราก็นับถือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ โลกนี้ก็เป็นธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เรียนรู้มันก็มีทุกสรรพสิ่งย่อมมีการเปลี่ยนแปลง เราก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับการเปลี่ยนแปลงแบบนี้
อืม ค่ะ
นะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมดา ชีวิตคือการเรียน่รู้นี่คือ
ใช
mindset แบบนี้ที่เราต้องคิดโอ้เราได้ประสบการณ์อย่างหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
เหมือนเราคิดให้คิดแบบนี้ค่ะ เหมือนเราอยู่ใน reality game อะค่ะ
อุ๊ยอันนี้ชอบอ่ะ
ที่แบบว่าเอ้ยมันท้าทายเราเนาะมัน
รับบท
กำลังเป็นเราก็
รับบทเป็นผู้รอดตลอดเวลา
ถูก ใช่แล้วเราจะอยู่กับมันยังไงแต่ถ้าเราไปโฟกัสว่า
อ่า เสร็จ ใช่
เฮ้ย100 ล้านที่เราคาดไว้ตายแล้วเราไม่ได้ อย่างเงี้ย
ทุกข์ทุกข์ใช่แค่คิดก็เริ่มทุกข์
แต่ถ้าเราคิดว่า เอ้ยเหมือนเบื้องบนหย่อนโจทย์ลงมาโยนโจทย์ลงมาเลยว่า
ค่ะ
โยนความท้าทายลงมาว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนกันขนาดเนี้ย เราจะทำยังไง
อืม
บางคนตอนนี้แทบจะทุกคนมัน set zero นะคะ
ใช่ค่ะอาจารย์
แล้วเราจะทำยังไง set zero บางคนก็ซวยแล้ว แต่เราเฮ้ย set zero แล้วเฮ้ยตอนนี้เราก็มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าก้าวเข้าสู่
อ่า ดึงศักยภาพบางอย่างออกมา
ใช่อย่างเราทำคลิปเนี้ย คนจะดูหรือไม่ดู เรา วางไว้อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แต่ถือว่าเราได้แบ่งปันความรู้บางอย่าง แบ่งปัน
นำเสนอ ประสบการณ์
ประสบการณ์ แบ่งปันวิธีคิดบางอย่าง แล้วถ้าวันหนึ่งคนเขาจูน พอดีกับเราอะค่ะ เขาก็จะได้ชมคลิปนี้
ใช
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่พอทำก้าวอันนี้สมมติแบบปีนี้ปุ๊บเราจะขยับตัวเองไปทำอีกเรื่องอีกเป้าหมายหนึ่งมันเหมือนเราได้พัฒนาตัวเองตลอดเวลา
ใช่ จริง แต่สิ่งที่สำคัญทุกครั้งที่เราได้เรียนรู้เราเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างแค่อัดคลิปเนี่ย
ค่ะ
มุมกล้อง
ใช่แสง
แสง ทุกอันมันคือการเรียนรู้
เสียง ทุกวันเปลี่ยนหมดเลยค่ะ
ใช่เพื่อนบางคนบอกว่าเธอจะทำอย่างนี้ทำไมเธอจะทำเพื่ออะไรอย่างเงี้ยคือไอ้วิธีการคิดแบบนี้บางทีมันเครียดไปแต่ถ้าเราคิดว่าทุกสิ่ง
สบายสบาย
มันคือการเรียนรู้แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องวางเป้าหมายนะคะแต่เป้าหมายของเราเนี่ยมันก็ต้องถ้าเมื่อมีอะไรมาเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็อย่าไปทุกข์กับมันอะ
ใช่ค่ะอาจารย์
นะถือว่าเป็นความท้าทายก็ mindset ง่ายๆแบบนี้ค่ะ
ค่ะ นะคะหวังว่าคลิปของเราจะทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มต้อนรับปี 2564 ด้วยกันนะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะที่ช่วยกดติดตามค่ะ
กดไลค์กดแชร์เราด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ